มือใหม่เทรดทองอย่างมืออาชีพทำแค่ 4 ข้อนี้ท่านก็สามารถสร้างกำไรได้อย่างมืออาชีพ ทองคำถือเป็นสินทรัพย์ที่มีค่าและมีมูลค่าสูง การซื้อขายทองคำสามารถทำกำไรได้สูง การซื้อขายทองคำมีมานานนับพันปี และเป็นสิ่งสำคัญของการค้าโลกมาโดยตลอด ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาความนิยมในการซื้อขายทองคำเพิ่มขึ้น เนื่องจากความปลอดภัยและเสถียรภาพในตลาดการเงินในฐานะนักเทรดทองคำที่จะเป็นมืออาชีพ สิ่งสำคัญคือต้องทำความเข้าใจอย่างถ่องแท้เกี่ยวกับตลาดและแนวโน้ม และปัจจัยที่มีอิทธิพลต่อความเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงของตลาด ในคลิปนี้จะมีการแนะนำแนวทางเกี่ยวกับการลงทุนทองคำสำหรับมือใหม่ เพื่อที่ท่านจะได้รู้วิธีการเทรดทองคำเหมือนกับนักเทรดมืออาชีพสามารถทำกำไรได้จริงๆ อย่างแรกครับสิ่งที่ท่านต้องทำความเข้าใจในการเทรดและก็ลงทุนก็คือต้องทำความเข้าใจก่อนว่าทองคำเนี่ยตลาดมันเป็นยังไง ตลาดทองคำเป็นตลาดที่มีความซับซ้อนและมีความไดนามิกสูงครับ และเพื่อให้ประสบความสำเร็จมือใหม่เทรดทองคำจำเป็นอย่างยิ่งครับที่ต้องเข้าใจความแตกต่างของตลาด ตลาดทองคำขับเคลื่อนด้วยอุปสงค์และก็อุปทานได้รับอิทธิพลมาจากปัจจัยหลายประการ และปัจจัยสำคัญที่ส่งผลกระทบต่อตลาดทองคำได้แก่ ประเด็นที่ 1 ปัจจัยที่ 1 คือปัจจัยทางด้านเศรษฐกิจ ปัจจัยเศรษฐกิจเช่นเรื่องของตัวเงินเฟ้อ เงินฝืด และอัตราดอกเบี้ย มีผลกระทบอย่างมากต่อตลาดทองคำ ทองคำมักจะใช้เพื่อป้องกันอัตราเงินเฟ้อ ซึ่งหมายความว่าอัตราเงินเฟ้อสูง ความต้องการของทองคำก็เพิ่มขึ้นเช่นกันนั่นเอง ปัจจัยที่ 2 ปัจจัยทางด้านภูมิรัฐศาสตร์ หรือความแตกต่างทางด้านภูมิประเทศ ความตึงเครียดทางด้านการเมือง สงคราม และนโยบายการค้าระหว่างประเทศ มีผลกระทบต่อตลาดทองคำด้วยเช่นกัน ในช่วงเวลาแห่งความไม่แน่นอนของภูมิรัฐศาสตร์ ทองคำมักถูกมองว่าเป็นสินทรัพย์ที่มีความปลอดภัยสูง ซึ่งนำไปสู่อุปสงค์ที่เพิ่มขึ้นด้วยเช่นกันนั่นเอง ปัจจัยที่ 3 ครับ คือปัจจัยทางด้านความเชื่อมั่นของตลาด ความเชื่อมั่นของตลาดมีบทบาทสำคัญในตลาดทองคำ การรับรู้ของตลาดเกี่ยวกับเศรษฐกิจ สถานการณ์ทางด้านการเมือง และปัจจัยอื่นๆ มีผลกระทบโดยตรงกับราคาและความต้องการของทองคำในขณะนั้น ปัจจัยที่ 4 คือนโยบายของธนาคารกลาง เช่น ธนาคารกลางของยุโรปนะที่เป็น European Capital Bank นะครับ หรือ Federal Reserve นะ ซึ่งมีผลกระทบอย่างมากต่อตลาดทองคำ นโยบายเกี่ยวกับอัตราดอกเบี้ยและปริมาณเงินสามารถมีอิทธิพลต่อความต้องการของทองคำได้ด้วยเช่นกันครับ ข้อที่5ครับเป็นปัจจัยในเรื่องของซอสแล้วก็ในเรื่องของการจัดหาการขุดการค้นพบเจอต่างๆนะครับการผลิตและการจัดหาทองคำส่งผลกระทบต่อตลาดทองคำด้วย ความต้องการทองคำมักจะ สูงกว่าอุปทานเสมอนะซึ่งนำไปสู่มูลค่าที่เพิ่มขึ้นของทองคำนั่นเองนะครับคราวนี้เรารู้แล้วแหละนะครับปัจจัยที่มีผลกระทบกับตัวราคาของทองคำ ต่อมาครับถ้าท่านจะเป็นนักลงทุนสิ่งที่ท่านต้องทำความเข้าใจก็คือการวิเคราะห์ตลาดเพื่อนำไปสู่การหาจังหวะการซื้อการขายอย่างเหมาะสม การวิเคราะห์ตลาดทองคำเป็นสิ่งที่ผู้ค้าทองคำเนี่ยต้องมีความเข้าใจเพื่อที่จะทำให้ตัวเองเนี่ยมีโอกาสประสบความสำเร็จนะครับจะได้รู้จังหวะเวลาในการที่จะซื้อขายมีหลายวิธีครับที่สามารถวิเคราะห์ตลาดทองคำซึ่งต่อไปนี้เป็นปัจจัยนะฮะอย่างแรกครับเป็นการวิเคราะห์ในเชิงของเทคนิคหรือเทคนิคอลการวิเคราะห์ทางเทคนิคเกี่ยวกับการใช้แผนภูมินะครับเครื่องมือชาร์ตต่างๆนะครับเพื่อวิเคราะห์การเคลื่อนไหวของราคาทองคำนักวิเคราะห์ทางเทคนิคใช้ตัวบ่งชี้หรือ indicator ต่างๆครับเช่นค่าเฉลี่ยนะครับเคลื่อนที่นะครับหรือตัว MA นั่นเองนะครับเส้นแนวโน้มหรือเส้นเทรนนะครับหรือรูปแบบแผนภูมิเพื่อระบุแนวโน้ม การคาดการณ์เกี่ยวกับความเคลื่อนไหวของราคาเพราะฉะนั้นท่านก็ต้องศึกษาทางด้านเทคนิคครับดูกราฟให้เป็นนะดูแนวต่างๆนะครับ price action นะครับ ต่างๆต้องทำความเข้าใจอย่างที่2ครับวิเคราะห์ตามปัจจัยพื้นฐานครับการวิเคราะห์ตามปัจจัยพื้นฐานเกี่ยวกับ เรื่องของตัวเศรษฐกิจภูมิรัฐศาสตร์และปัจจัยอื่นๆที่ส่งผลกระทบต่อตลาดทองคำนักวิเคราะห์ปัจจัยพื้นฐานจะตรวจสอบปัจจัยพื้นฐานต่างๆเช่นอัตราดอกเบี้ยอัตราเงินเฟ้อและความตึงเครียดทางภูมิรัฐศาสตร์เพื่อคาดการณ์ทิศทางของตลาดว่าจะขึ้นหรือลงราคาของทองคำจะขึ้นหรือลงได้ด้วยนะครับ ข้อที่3ครับเป็นการวิเคราะห์ความเชื่อมั่น การวิเคราะห์ความเชื่อมั่นเกี่ยวกับการตรวจสอบความเชื่อมั่นของตลาดเพื่อคาดการณ์การเคลื่อนไหวของราคาในอนาคตการวิเคราะห์ความเชื่อมั่นเกี่ยวกับ เรื่องของการตรวจสอบนะครับเรื่องของอะไรบ้างเช่นนะครับเกี่ยวกับบทความพวกข่าวสารพวกสื่อสังคมออนไลน์และแหล่งข้อมูลอื่นๆเพื่อกำหนดความเชื่อมั่นโดยรวมของตลาดนั่นเอง และตัวที่4ครับก็จะวิเคราะห์กันในตามลักษณะของฤดูกาลนะการวิเคราะห์ตามฤดูกาลเกี่ยวข้องกับแนวโน้มในอดีตนะฮะของตลาดทองคำในช่วงฤดูกาลต่างๆนะครับนักวิเคราะห์ตามฤดูกาลจะพิจารณาข้อมูลในอดีตเพื่อระบุรูปแบบที่อาจจะเกิดขึ้นซ้ำอีกในอนาคตนะครับเป็นลักษณะของ seasonal หรือเป็นรอบกันไปนะครับเราพอเข้าใจแล้วแหละว่ามันมีเครื่องไม้เครื่องมืออะไรบ้างที่จะนำมาวิเคราะห์หาข้อมูลนะในฝั่งของ ทองคำนะครับคราวนี้วิธีการซื้อขายทองคำเขาทำกันยังไงไปดูกันนะครับ วิธีการซื้อขายทองคำนะครับมีด้วยหลายวิธีนะครับอย่างแรกนะครับนั่นก็คือการซื้อทองคำจริงนะทองคำที่เป็นทองคำแท่งทองคำรูปพรรณต่างๆนี่แหละนะครับก็ทองคำเนี่ยเป็นสิ่งหนึ่งนะที่ นักลงทุนนะก็ลงทุนโดยวิธีการดั้งเดิมนะก็คือการซื้อทองคำจริงรวมถึงพวกเหรียญทองคำทองคำแท่งเครื่องประดับนะทองคำจริงมักถูกมองว่า เป็นสินทรัพย์ที่ปลอดภัยสามารถปกป้องนักลงทุนจากความไม่แน่นอนของเศรษฐกิจ และในส่วนของที่เป็นภูมิรัฐศาสตร์ได้ด้วยฮะก็คือการเก็บทองคำจริงเอาไว้นะครับนั่นอย่างที่1ครับอย่างที่2ครับไม่ได้เก็บทองคำจริงฮะแต่เก็บลักษณะของที่เป็นกองทุนเขาเรียกกันว่า Gold ETF นั่นเองนะครับหรือ Exchange Trade Funds นะครับเป็นกองทุนเพื่อการลงทุนที่ติดตามราคาทองคำ ETF นะครับช่วยนักลงทุนครับสามารถลงทุนทองคำได้โดยไม่ต้องมีทองคำจริง Gold ETF ครับมีการซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์และสามารถซื้อขายได้เหมือนหุ้นนะถ้าไม่ได้ซื้อทองคำจริงก็ไปซื้อลักษณะของที่เป็น ราคานะติดตามราคาทองคำ ตามนั้นนะครับอย่างที่2ครับ ก็คือ Gold ETF นะครับส่วนอย่างที่3วิธีการซื้อขายเนี่ยก็จะซื้อลักษณะของ Gold Future นะครับ Gold Future ครับเป็นสัญญาที่ซื้อและขายแลกเปลี่ยน Future นะครับ Gold Future ครับช่วยให้นักลงทุนสามารถเก็งกำไรราคาทองคำในอนาคตได้ครับสัญญาซื้อขายล่วงหน้ากำหนดให้นักลงทุนซื้อหรือขายทองคำณวันที่ในอนาคตในราคาที่กำหนดไว้ล่วงหน้านะครับก็เป็นการคาดการณ์ว่าอีก1เดือน2เดือนราคามันจะขึ้นหรือลงนะครับคุณก็ไปซื้อดักรอเอาไว้ได้นะครับ และตัว ที่4ครับวิธีการซื้อเขาเรียกว่าการซื้อแบบ Gold Option Gold Option ครับเป็นสัญญาที่ให้สิทธิ์ แก่นักลงทุนแต่ไม่มีข้อผูกมัดในการซื้อขายทองคำณวันที่ในอนาคตในราคาที่กำหนดไว้ล่วงหน้าครับ ตัวเลือกทองคำมักใช้เป็นเครื่องมือป้องกันความเสี่ยงโดยนักลงทุนใช้ในการจัดการความเสี่ยงนะครับและตัวสุดท้ายครับ วิธีการซื้อขายในแบบที่5เขาเรียกว่า CFD ทองคำนะครับ CFD ทองคำหรือสัญญาซื้อขายส่วนต่าง เป็นเครื่องมือทางการเงินที่ช่วยนักลงทุนสามารถเก็งกำไรในราคาทองคำ โดยไม่ต้องซื้อทองคำจริงนะครับ CFD ครับมีการซื้อขายโดยใช้ตัว Margin นะซึ่งหมายความว่านักลงทุนสามารถทำกำไรมากด้วยการลงทุนเพียงเล็กน้อย อย่างไรก็ตามครับ CFD ยังมีความเสี่ยงสูงและควรซื้อขายโดยเทรด ในลักษณะของที่เรามีประสบการณ์แล้วนะครับเราก็รู้แล้วแหละนะครับว่าวิธีการซื้อขายเป็นอย่างไรครับคราวนี้ครับเราก็มาดูในส่วนของที่เป็นเคล็ดลับการเทรดว่าจะเทรดอย่างไรให้มีกำไรนะครับ 4 เคล็ดลับต่อไปนี้นะฮะก็เป็นเคล็ดลับสำหรับการเทรดของมือใหม่นะฮะในการเป็นผู้ค้าทองคำที่ประสบความสำเร็จครับจำเป็นต้องเข้าใจอย่างถ่องแท้เกี่ยวกับตลาดและก็ปัจจัยที่มีอิทธิพลนะครับของตลาดครับต่อไปนี้เป็นเคล็ดลับบางประการนะสำหรับการซื้อขายทองคำอย่างมืออาชีพประเด็นที่1ครับท่านต้องเป็นคนที่หูไวตาไวติดตามข่าวตลาดล่าสุดอยู่อย่างสม่ำเสมอครับ เพื่อประสบความสำเร็จในการซื้อขายทองคำครับสิ่งสำคัญคือการต้องรับทราบข่าวสารล่าสุดและเหตุการณ์ที่ส่งผลกระทบต่อตลาดทองคำ สมัคร รับข้อมูลข่าวสารนะครับสื่อสิ่งพิมพ์สื่อทางด้านดิจิตอลต่างๆจากสำนักข่าวและผู้ ติดตามผู้เชี่ยวชาญในอุตสาหกรรมบนโซเชียลนะครับเพื่อติดตามข่าวสารล่าสุดอยู่อย่างสม่ำเสมอนะครับข่าวสารความเคลื่อนไหวนะครับการขึ้นดอกเบี้ยนะอัตราการว่างงานต่างๆนะการบริโภคต่างๆนะครับเหล่านี้มีผลนะเรื่องสงครามมีผลทั้งสิ้นนะครับอย่างที่2ครับ ใช้การวิเคราะห์ทางเทคนิคและปัจจัยพื้นฐานท่านต้องเป็นนะครับใช้การวิเคราะห์ทางเทคนิคนะและปัจจัยพื้นฐานเพื่อระบุแนวโน้มและตัดสินใจเข้าอย่างรอบคอบเกี่ยวกับเวลาซื้อขายนะเมื่อไหร่ควรจะซื้อเมื่อไหร่ควรจะขายนะครับเวลาควรจะเข้าเวลาควรจะออกนะครับควรเข้าใจพื้นฐานแล้วก็ใช้กราฟเทคนิคเป็นนะครับอย่างที่3ครับกำหนดเป้าหมายที่เป็นจริงและจัดการความเสี่ยงนะครับเราต้องรู้นะครับว่าเป้าหมายที่เป็นจริงนะครับและการจัดการความเสี่ยงของเราอย่างระมัดระวังครับเพื่อหลีกเลี่ยงการสูญเสียเงินครับใช้คำสั่ง cut loss นะครับ ในส่วนที่เหมาะสมนะครับและก็ในส่วนของที่เป็น target price นะฮะที่เหมาะสมด้วยนะครับเข้าใจเรื่องของการทำ money management นะว่าต้องทำยังไงนะครับจะเพิ่มอัตราส่วนกำไรแล้วก็ลดปัญหาเรื่องของการขาดทุนไปได้ด้วยนะครับอย่างที่4ครับนั่นก็คือการที่เราต้องเลือกแพลตฟอร์มการซื้อขายที่เหมาะสมกับความต้องการนะครับหรือเลือกโบรกเกอร์นั่นเองการเลือกแพลตฟอร์มซื้อขายที่เหมาะสมกับความต้องการของเราครับ และนำเสนอเครื่องมือนะเป็นทรัพยากรที่เราเนี่ยต้องการในการที่จะค้าขายเทรดทองให้ประสบความสำเร็จครับพิจารณาปัจจัยต่างๆนะเช่นเรื่องของค่าธรรมเนียมนะเครื่องมือในการซื้อขาย การสนับสนุนลูกค้านะเมื่อเลือกแพลตฟอร์มในการซื้อขายมีอยู่หลายแพลตฟอร์มนะซึ่งท่านสามารถจะเลือกแพลตฟอร์มนะในการซื้อขายเทรดทองได้จากลิงก์ด้านล่างได้ด้วยนะครับก็มีมาให้เลือกลองไปดูเงื่อนไขกันนะครับในข้อสุดท้ายครับนั่นก็คือการที่เราก่อนที่จะไปเทรดจริงครับต้องพยายามฝึกฝนในบัญชีทดลองก่อนนะครับหรือตัว demo นะก่อนที่จะเริ่มซื้อขาย จริงเนี่ยฝึกฝนในบัญชีทดลองนะให้มีความเข้าใจในเรื่องของตลาดเข้าใจกราฟเข้าปัจจัยพื้นฐานนะเทรดก่อนนะก่อนที่จะไปลงตลาดจริงนะครับสรุปนะฮะการซื้อขายทองคำเองเนี่ยสามารถทำกำไรได้สูงครับแต่เราจำเป็นต้องเข้าใจอย่างถ่องแท้เกี่ยวกับตลาดและก็ปัจจัยที่มีอิทธิพลต่อความเคลื่อนไหวของตลาดนะด้วยการใช้ตัวการวิเคราะห์ทางด้านเทคนิคและปัจจัยพื้นฐานตั้งเป้าหมายของเรานะครับแล้วก็ มีการจัดการความเสี่ยงอย่างรอบคอบด้วยนะครับคุณสามารถซื้อขายทองคำได้นะอย่างมืออาชีพเนี่ยก็ต้องมีการรับรู้ข้อมูลข่าวสารเลือกแพลตฟอร์มที่เหมาะสมกับความต้องการและที่สำคัญครับก็คือต้องหมั่นฝึกฝนนะครับหรือไป take class นะครับหาหนังสือหนังหามาอ่านเพื่อประกอบความรู้ให้เราเนี่ยมีโอกาสประสบความสำเร็จนะครับฝากทุกท่านกด Subscribe กดติดตามช่อง Invest Tomorrow ไว้นะครับเราจะได้อัปเดตข้อมูลเรื่องราวเกี่ยวกับการลงทุนข่าวสารจากทั่วโลกครับวันนี้ลาไปแล้วขอบคุณและสวัสดีครับ